สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิว กลิ่นน้ำหอมค่ะแล้วก็รองเท้า นี่อยากแล้วค่อยหยีทีหลังแล้ว
อ๋อ
หนูก็จะมารีวิวยี่ห้อด้วยค่ะก็รีวิวกลิ่นด้วยค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะตามไปเลยค่ะตรงไหนคะ
แล้วเดี๋ยวเราจะ ไม่ต้องถอดรองเท้าค่ะ
อ่ะ
ใครดูอยู่ ให้อยากให้ ที่อยากให้ถอดรองเท้าก็ ถอดก็ได้นะคะ
อ่ะโอเค
อึดอัดหน่อยรองเท้าหนู
อ่ะคุยเองนะคะเดี๋ยวมาตั้งกล้องไว้ให้ตรงนี้
โอเคค่ะ โอเค แล้วป๊าจะกลับมาตอนไหน
อืม นี่ก็ยืนตรงนี้แหละอ่ะ
โอเค แล้วหนูจะมารีวิวน้ำหอมยี่ห้อ
อ่ะ
Chanel ค่ะ พี่ได้หรือเปล่า
ชาแนลอะไรโคโค่เหรอ อ่ะ
Chanel โลโคโค่ค่ะ
ก็ชาแนลรุ่นโคโค่หรือเปล่าป๊าก็ไม่รู้ชาแนลโคโค่
คือ Chanel โคโค่ค่ะ
ใช่ป่ะ อ่ะโอเค
Chanel โคโค่ดูนี่เสียง
อ๋อมีเสียง
โอ้มันก็เป็นฟองมาด้วยค่ะ
อ่ะลองอธิบายสิเป็นยังไง
แล้วดูแก้วที่ต้องทอง เดี๋ยวตอนหลังเราจะมาเขย่าให้หมดทุกอัน ป้าคะตอนหลัง
ดึงเลยดึงเลย ดึงขึ้น
คือหนูกลัวตัวหกเหมือนกับที่หนูชอบทำ
นี่ อ่ะลองดมสิ
อันนี้รส <laughs> รอเลยนี่พูดเล่นนี่มันกิน เป็นแบบมิ้น กลิ่นมิ้น
อืม อ๋อกลิ่นมิ้นท์เหรอคะ
หรือเปล่า
มันรู้สึกยังไงเอาที่หนูรู้สึกเลย
รู้สึกสบาย
อืม อ๋อ
มันก็กินน้ำหอมผู้ชาย <laughs> กินเหมือนกับดอกไม้เลยดอกไม้ทุกต้นรวมกัน
นะคะ อ๋อ
ไม่ใช่กินดอกมะลินะคะ ใช่
อ๋อ
แล้วเดี๋ยว
ต้องฉีดออกมาไหมคะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวอีกต่อ เดี๋ยวตอนหลังเราจะลองมาเคาะเบาๆแล้วก็เขย่าเบาๆหมดทุกขวดเอาขวดต่อไป
อ่ะ แล้วลองนี้ อ่ะ อันนี้
เบาๆ
อ่ะอันนี้ Chanel เหมือนกันใช่ไหมคะ
ยอชาแนลแล้วก็มีอะไรคะ
Chanel Gap อะไรสักอย่างเนี่ยอ่ะถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะ
ป๊บ อันนี้
อ่ะถ่าย
ใหญ่มาก
อ๋อ
ใหญ่มาก
โอเคใหญ่มาก
สีเหลืองยังไงน้ำดอกมะลิ เสียงต่างกัน
อ๋อโอเค
เสียงนิดเดียว
อ่ะเปิดดมเปิดดมเขาไม่ฟังเสียงเขาให้ดมกลิ่นค่ะน้ำหอมต้องอธิบายกลิ่นค่ะอ่ะ
กิน เหมือนกับรถ BM เลยค่ะ กินกับอะไรนะรถ BM ของเราเลย
เหรอไหนดมสิ อ๋อ กลิ่นเหมือนน้ำหอมพระพรหมเนี่ย
หรือเปล่าคะ
ใช่ไหม น้ำหอมฉีดพระหรือเปล่าไหนไหนไหนลองมือสิ อ่ะลองดมดมดมเป็นไง
น้ำหอมฉีดพระคือน้ำหอมอะไรคะ
อ๋ออันนี้หอมหอมหอมไหมคะรู้สึกไงบ้างคะ
ทำไมต้องฉีดพระเพราะอะไรล่ะคะ
ไม่รู้ค่ะเหมือนเห็นได้กลิ่นเหมือนตามวัดนะคะ
มันเข้ากับแป้งอะค่ะ
อ๋อกลิ่นเข้ากับแป้งเลยใช่ไหมคะ
เข้ากับแป้งกับครีมหอมๆเลยเข้าเป๊ะเลย
อ๋อ
<laughs> ทับกันทับกัน
อ๋อไหนลองดูตัวอื่นต่อไปค่ะ อันนี้
โอเค
เหมือนอันเดิมแต่ว่ามันขวดมันใสกว่า
เอา อันนี้คืออะไรป๊าป๊าอันนี้ป๊าต้องอ่านชัดๆ
อ่านไม่ออกเนี่ย
ต้องอ่านเข้าใกล้ๆภาษา ถ้าป๊าป๊า อยากออกเสียงอะไรป๊าก็ออกถ้าป๊าป๊าคิดว่าหนูหัวเราะมันก็ไม่หัวเราะหรอก
อ่านว่าอะไรอ่านไม่ออกกาเบลลี่อะไรเนี่ย
กาบาลี่เหรอ
ไม่รู้
เป็นกาบาลี่ค่ะ
อันนี้ก็ชาแนลใช่ไหมคะอ่าให้เพื่อนๆดู
หรือเปล่า ชาแนลแล้ว
โคโค่
ชาแนลโคโค่
มาดีโมเซลลี่อืมเอา
ชาแนลโคโค่มาเดโมเซลี่
ใช่ไหมลองดมสิกลิ่นเหมือนอันแรกไหม
เสียงก็เหมือนกัน
อ่าดมกลิ่นค่ะไม่ฟังเสียงค่ะ
เสียงกรอกกรอกตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ
อ่า
กลิ่นหอมกว่ากลิ่นเหมือนกับคล้ายๆกับดอกมะลิแต่ไม่ใช่
อ๋อไหนลองดูสิคล้ายๆดอกมะลิเหรอ
ฉุนกว่านิดนึง
ไหนไหนลอง
ดูเหมือนกับน้ำหอม
ดมสิ
กลิ่นเหมือนกับน้ำหอมนิดนึง
ไหนดมหน่อย อ๋อคล้ายๆดอกมะลิแต่ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่กินกับน้ำหอมเพิ่มนิดนึง
รู้สึกไงสดชื่นไหมกลิ่นมัน
สดชื่นมากรู้สึกเหมือนกับน้ำหอมป๊าป๊าต่อไปเอาแก้วนี้ได้ไหมโอ้โหอันนี้หนูชอบ
อ่า
ต่อไปแก้วนี้ใช่ไหมคะ
อ่าค่อยๆไปมันมีหลายอัน
และนี้ก็ชอบมากเลยค่ะป๊าป๊า
ค่ะค่ะอันนี้อะไรชาแนลเหมือนกัน
แก้วไหนยี่ห้ออะไรคะ
แพลตินัมนี่
แพลตินัม
อ่ะ รีวิวให้เพื่อนๆดูไม่ต้องไปเคาะเดี๋ยวขวดจะแตกอ่ะถ่ายให้เพื่อนๆดูชัดๆอ่ะแล้วบอกด้วยกลิ่นเป็นยังไง
เสียง โอเค นี่ คนก็ได้ยินจากป๊าป๊าหมด ไม่ต้องให้ดูหรอก
อ๋อโอเค
ทุกคนก็ได้ยินจากป๊าป๊าหมด
อ๋ออ่ะ งั้นคุยเองคุยเองอธิบายเอง
กินเหมือนกับ น้ำหอมผู้ชายเป๊ะเลย
เหรอ ยังไงน้ำหอมผู้ชาย
อ้าวป๊าป๊าก็จะคุ้นๆน่ะ หรือเปล่า
ไหนลองฉีดสิ
น้ำหอมที่ป๊าป๊าใส่อะค่ะ
อ่ะแบมือมาฉีดนิดนึง อ่ะลองดมใหม่
ป๊ามันถูกท
ทำไมฉีดโดนหน้าเหรอ
ไม่ใช่โต๊ะตรงนี้
อ๋อ
ถ้าฉีดลงมือกลิ่นมันกับน้ำหอมผู้ชายเป๊ะเลยค่ะ
อ๋อ
บอกเขาไง
โอเคโอเค อันนี้มันคือน้ำหอมผู้ชายเหรอ
มันกลิ่นเหมือนกันเป๊ะค่ะ
อ๋อโอเค
เวลาฉีดเข้ามือแล้วก็มีแป้ง แล้วก็มีอะไรนะครีมเด็กอะมันจะกลิ่นเหมือนแบบนั้น
อ๋อ แล้วอันนี้ล่ะ
ว้า
อ่ะถือดีๆอ๋อ
เสียงก็เหมือนกัน สวยนี่คือยี่ห้อเลยค่ะ
ชาแนลเหมือนกันมันมียี่ห้อเดียวอะเนี่ย
ชาแนลกับชาแนล
อืม
ยี่ห้อชาแนลค่ะดูนี่เป็นชาแนลกับชาแนล
อืม อ่ะ
ทุกอันก็เสียงเหมือนกันหมดดูนี่สีชมพูสวยอมชมพูเมื่อกี้ก็สีเหลืองอันนี้จะบอกเมื่อกี้ให้ทายเองสวยอมชมพูดมกัน
เปิด อืม
กินเหมือนกับในรถเป๊ะเลยค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ก็ในรถไปแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
รถคนละคันเหรอ
อันนู้นคล้ายๆอันนู้นคันที่แล้วอันนู้นอันนี้คันนี้ ที่เรา เห็นไหม
อ๋อ
คนละคันกัน
เป็นที่หม่าม่าฉีดในรถแน่ๆเลยใช่ไหมกินเลยเหมือนกันในรถใช่ไหมคะ
ใช่ คนละคันกัน
มันประมาณไหนคะเพื่อนๆไม่รู้ว่าในรถกลิ่นเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังให้เพื่อน
ในรถจะกินแบบ ออกแบบอะไรนะ
ๆอืม
มันแมนหน่อยอ่ะใช่
เหรอคะแมนๆหน่อยอ๋อ
ใช่แต่เมื่อกี้มันออกแมนจิ๊ดเดียวอันนี้แมนเยอะเลย
อ๋อ
ไม่รู้ทำไมมาฉีด
อ๋อ
กินผสมกันแมนชุนมาก
<laughs>
<laughs> กินผสมกันทุกอันนะ
โอเคเดี๋ยวต้องมีที่ฉีดตรงอื่น ไม่งั้นมันผสมกันมั่วอ่ะอันนี้ยกถือดีๆให้เพื่อนๆดูกัน
อันนี้ยี่ห้ออะไรคะ
ชาแนลเหมือนกัน
มันไม่ใช่ชาแนลคือ
อืม
ไม่ใช่ชาแนล
เดี๋ยวปา cotton bud ดีกว่ามันไม่มีไอ้ไม้ไอติม
เอา แค่ต้นบัตรโอเคเพื่อน เดี๋ยวเรามาลองป๊าป๊าคะนี้อ่านว่าอะไรคะ
ชาแนลค่ะ
เดี๋ยวนี้ค่ะ
ชาแนลอะไรวะ อ่านไม่ออกอ่ะ อ่านไม่ออกเอาตามนี้กันให้เพื่อนๆอ่านเองอ่าน
อ่านค่ะ
ให้เพื่อนๆอ่านเอง
ให้มาแม่อ่านกัน
อ่ะ
อันนี้ สีดำมากเลย
อ่ะฉีดให้แล้วอ่ะลองดมสิ
เสียงรู้แล้วว่าต้องเสียงแบบไหน
อ่ะกลิ่นเป็นยังไงคะ
กินหา หนูชอบกินนี้
อ๋อ ชอบกลิ่นนี้เหรอคะ มันยังไงอ่ะลองอธิบายสิ
กินหอมมาก
หอมมาก
กินเหมือนกับอยู่ในสวนดอกไม้
อ๋อ มันคือดอกไม้
แล้วก็ดมดอกไม้ตรงนี้ดมดอกไม้ตรงนี้
อ๋ออันนี้ชอบที่สุดเลยเหรอคะ
ออกมาทุกที่
โอเค
ที่สุด โอเค
อืม อันอื่นต่อค่ะมันมีหลายอัน
แล้ว โอเค
อันนี้ล่ะอันนี้
อันนี้ ขวดสีขา
อ่ะ อ่ะให้เพื่อนๆดูให้
วเสียงเหมือนกัน
อ๋อ
เขย่าไม่มีเสียง
อ๋อ
แล้ว เปิด
มันครีมหรือมันน้ำหอมเนี่ย ครีมนะอันนี้เป็นครีมลองดมนี่ครีมอ่ะลองทาลองทา
ครีม ไม่ใช่อยากดม
อืม
ครีมหอมยังไง หอมแบบธรรมชาติครีมนี้หอมแบบธรรมชาติ
อ๋อ
หอมแบบธรรมชาติ
ลองทาที่อาบีบให้อันนี้อะไร
ไม่
อ่า
เอาทาสายสายเลยนะ
มาอ่ะมือมาทา
อย่า
ทำไมอะคะ ไม่เป็นไม่ใช่น้ำหอมเป็นครีมทาผิว อ่ะแบมืออ่ะลองทาดูว่ามันเนื้อมันเป็นยังไงล่ะลูบให้ทั่วแขนเลย
นิ่มมากเลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวก็ไปเช็ดออก
อืม
ตรงมือก่อนดีกว่า
อ่ะเล่าอธิบาย ให้เพื่อนๆฟังว่า
กลิ่นหอมเหมือนกับ ดมดอกไม้จริงๆแล้วก็ดูแล้วรูปแล้วก็ผิวนวลมาก
อ๋อนวลเลยเหรอคะ นวลเหมือน
นวล มาก
หนังแกะเลยไหม นวลเหมือนอะไรคะ หนังคางคก
นวล เหมือนกับ อะไรนะกระจกอะ
อ๋อลื่นๆเหมือนกระจกเลย
ใช่
อ๋อนิ่มนิ่มโอเคอ่ะ อันนี้ต่อไป
อ๋อหนูอยากล้างออกซะดีๆค่ะ
ล้างทำไมไหนบอกนวลไงคะ
หนูแค่พูด
อ่ะแล้วอันนี้กลิ่นเหมือนอันเมื่อกี้ไหมคะอ่ะให้เพื่อนๆดูหน่อย
กินเหมือนค่ะ
เหมือนกันเลยกับที่ครีมทาผิวอะ
นะคะ ย่อยจบจมูก อันนี้ครีมทาจมูก <laughs> มันก็คล้ายๆกันนะคะ
เป็นไง <laughs>
เอาขวดที่เพื่อนๆน่าจะชอบความสวยงาม
อ่าอ่า อ่ามาเล่าเองเลยค่ะ
อันนี้ขวดยี่ห้ออะไรล่ะคะป๊าป๊า
เอาอีกแล้วเอาแล้วอะไรเนี่ย มิสดิอออ่ะ
มิสดิออยี่ห้อมิสดิออค่ะ เสียงเป็นแก้วแก้วทุกคนก็นึกออกแล้วว่าเสียงแบบไหน อันนี้ แน่น เลย ไม่มีเสียง นะคะล้อเล่นหมดแล้วเลยไม่มีเสียงเล็กนิดนึง
อ่ะเหลือนิดเดียวลองดมกลิ่นสิยังไง อืม
หอมมากค่ะทุกคน น่าจะมีเสียงดังนะถ้าหอมขนาดนี้ อันต่อไป โอ้ยโอ้ยกดตกมา
อย่าจับที่ฝามันจะหลุดต้องจับที่ขวด
อันนี้คือมิสซิออเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมิสดิออเหมือนกัน แต่คนละ กลิ่น อ่ะ ให้เพื่อนๆอ่านเอาเอง
นี่มิสซิออทุกคน
อ่ะดึงฝาเลยค่ะ
เอฟ
โอเค
กลัวหกค่ะ
อ่ะดมค่ะ
ใกล้หมดแล้ว
ประมาณไหนคะ
ก็ประมาณ ฉุนกว่าจิดเดียว
ฉุนกว่าอันแรกเหรอคะ
ฉุนสำหรับหนูค่ะ
ฉุนไปไม่ชอบใช่ไหมคะ
ฉุนสำหรับหนูทุกอันก็ฉุนไปอะค่ะ
เหรอคะ
หมดเลย
อ๋อฉุนไปหมดเลย
หนูก็พยายามมาเพราะว่ามันฉุนไปสำหรับหนู
อ๋อ แล้วจะมารีวิวทำไมคะฉุนไปเนี่ย
สำหรับหนูค่ะ
เหรอคะ
แค่สำหรับหนูคนเดียวเนี่ยที่ <laughs> อันนี้เป็น VCR เหมือนกัน
ใช่ใช่อ่ะอันนี้เป็นยังไงเล่าเพื่อนๆฟัง
VCR
ต้องฉีดออกมาไหม
โอ้โหดูแก้วเล็กๆแก้วสวยๆหอมคนก็รู้แล้วว่าแก้วเรารู้สึก คนก็รู้แล้วความรู้สึกอันนี้ ก็ได้ทดลองไปแล้วก็ไม่อยากทำให้แตก เหมือนกันกับอันที่แล้วค่ะ
กลิ่นเดียวกันเลยเหรอแต่ขวดเล็กเหรอคะ
ใช่
อ๋ออ่ะ
นี่ขวดชมพูอันนี้คือ
อ่า
ขวดชมพูมาก
นี่อะไร
ฝาเปิดยังกับพุ่งดอกไม้
อ๋อ
อะไรยังกับ กองดอกไม้
ลังโคมลังโคมค่ะ
ลังคมยี่ห้อลังคมนี่ทุกคน
อ่ะ
ลังคมพิดา ลังคม
อ่า เราเล่าให้ฟัง
เหมือนกันเป๊ะ
เหมือนอะไรคะ เหมือนอะไรเหมือน Dior เลยเหรอ อ่าลองฉีดออกมาก่อน มันจะเหมือนกันได้ไงคนละยี่ห้อ
เอา
อ่าอ่า อ่ะ ลองดมซิเหมือนไหมครับนี่
อ้าวดูดมดีๆก็ไม่เหมือนกับยาที่หนูกินนะ
เหมือนยาเลยเหรอ
ใช่โอ้ยไม่หลัง
อ๋อกลิ่นเหมือนยา อ๋อกลิ่นเหมือนยาเหรอคะ
หลัง
อืมอืมงั้นไปซื้อยามาทาก็ได้ไม่ต้องซื้อน้ำหอมดีไหมคะ
<laughs> กินยา
พอยังคะเหลืออีก
เหมือนกินเหมือนยาที่เรากินนะคะ
พอยัง
อ้าวแล้วอันนี้คะจะดมเมื่อไหร่
มันคืออะไรกระเป๋าอ๋อมันคือน้ำหอมเหรอในกระเป๋าอ่ะให้เพื่อนๆดูหน่อย
น้ำหอม นี่ คือกระเป๋าแต่เป็นน้ำหอม ป้าคิดว่ามาไว้กระเป๋าตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่นั่นเป็นกระเป๋า
เป็นน้ำหอมเห็นไหม
ยี่ห้ออะไรคะ
นะ
อะไรจาขอบ
จะขอบจะขอบจะขอบ
อ่ะเปิดยังไง
จะขอบ
เปิดไงคะ
ก็แค่ดึงออกปุ๊บ
ใช่เหรอรู้ได้ไง
ป้าดึงข้างนึง
ดึง
ข้างนี้เป็นแผลหยุดหยุดหยุดป้าหยุดอย่าดึงข้างป้าหยุดหยุดอย่าดึงอย่าดึง
ไม่ต้อง ได้นี่ไงเปิดได้แล้วอ่ะลองดมสิ
ผิว ฉีด
ต้องฉีดด้วยเหรออ่ะถือไว้
ถ้าไม่ฉีดก็กลิ่นเดียวกันหมดอะค่ะ
อ๋อมันดมไม่ออกใช่ไหมคะ
สำหรับ ชาดูไม่ออก จมูกก็ติดไปแล้ว <laughs> จมูกก็ติดน้ำหอมไปแล้วตอนนี้
อ่ะลองดมดูไม่กลิ่นเป็นยังไง
หอมมาก
อืม
ว้าวหอมเหมือนกับสายไหม
อ๋อกินเหมือนสายไหมเหรอคะอันนี้
ดมค่ะ
ไหนอืม อืมใช่กินเหมือนสายไหมเลยค่ะ
มันกับคุกกี้เลย
ใช่อ๋อ
ทาไว้ในจมูกดีกว่า
ชอบอันนี้ใช่ไหมคะ
โอเคหนูทาไว้ในจมูกแล้วหนูก็ได้กินเหมือนกับคุกกี้ตลอด
อืมอ๋อ
ทาจมูก
ไม่ต้องทาจมูกไปทาแล้วจะดมมันอื่นรู้เรื่องไหมคะ อ่าชอบอันนี้ใช่ไหมคะถึงกับทาจมูกไว้
อาหารนี้ต่อ
อันนี้เล่าอย่าง
ยังไม่ได้เล่า
ฮะ
อันนี้ไม่มียี่ห้อ
ไม่มีมันก็ต้องมียี่ห้อสิ
ไม่มี
อ่าแล้วมันยี่ห้อมันไปไหนอ่ะ
มันจะแกะสติกเกอร์ยี่ห้อออก น่าจะเป็นสติกเกอร์แบบ
นี่ไงมันอยู่ข้างล่างจาดอ
จาดอ
จาดอใช่ไหมวะจาดอ
ยี่ห้อจาดอสวยมากเยอะๆๆหัวหลุดได้
อ่ะ อ่ะ
ถ้าจาดอสวยมากหัวหลุดได้ด้วยคิดว่าจะเปิดทางเนี้ย แต่เปิดไม่ได้ค่ะจาดอ มันกับแสง
อ่ะดมกลิ่นแล้วเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
มายากลเลย ดมไม่ออกเพราะเราทาจมูกไปแล้ว
นั่นไง อ่ะแล้วฉีด ก็หนูทาจมูกไปทำไมคะมันก็ดมมันอื่นไม่ได้กลิ่นแล้วค่ะ งั้นต้องจบการรีวิวแล้วนะคะ
ไม่เราไม่ทาแล้วทีนี้
ไม่ก็มันติดจมูกไปแล้วไงกว่าจะหมด
ไม่เป็นไร
อ่ะลองดมดิได้กลิ่นไหม
กลิ่นแรงมากกลิ่นอย่างกับยาอีกแล้ว
<laughs> ฉุนไปเลยใช่ไหมกลิ่นแรงมากกับยาเหมือนยาอะไรคะ
ยาที่กินเข้าปาก
อ๋อยาแก้ป่วยเหรอคะ ไม่โอเคใช่ไหมฮะอันนี้ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
อย่าจับฝาค่ะเราถือทั้งขวด
โอเคค่ะก็ลื่นหน่อยค่ะ
อ่ะเราให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ไม่เป็นเพื่อนแฟ
อันนี้อะไรไม่รู้ค่ะบลูเบอร์รี่อ่ะ อันนี้ชอบบลูเบอร์รี่นะคะ
บลูเบอร์รี่
อ่ะลองดมดูสิ
ยี่ห้อบลูเบอร์รี่ ยี่ห้อบลูเบอร์รี่ค่ะ แล้วฝาเขาจะเป็นนูนๆเฮ้ย
อ๋ออ่ะ
เดี๋ยวนี้โป้งปุปะถอน
ค่ะ
ยี่ห้อบลูเบอร์รี่
กลิ่นเป็นยังไงคะ ยังไงคะยังไม่ชัดใช่ไหมคะ
เนาะ ก็ยังไม่ชัดอะ
อ่ะเดี๋ยวฉีดให้ค่ะ
ครึ่งกินนี้ครึ่งกินที่ทาจมูกคนละครึ่งเลยเป็นแบบไม่ได้เก็บ
อืม เป็นไงบ้าง
ฉุน
อืม
ฉุนเหมือนกับน้ำหอมข้างล่างเราเลยอะค่ะ
ข้างล่างข้างล่างไหนคะ
เอาคือข้างล่างวูบ
ข้างล่างบ้านเหรอคะ
ใช่
อ๋อไม่โอเคใช่ไหมคะ
มันแรงมัน
แรงไป
จะทำให้หนูสะดุดออกจากที่ เก้าอี้นั่งเลยค่ะ แรงไปไม่ค่ะ ถ้าหมาจะซื้อพวกไม่ดีไม่ดีไม่ทำ อันนี้
อ่ะ
หนูขอฉีดได้ไหมคะเพราะมันเหลือนิดเดียวอะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ฉีดไว้ใน
ในตัวหนูเลยเหรอคะ
ไม่ใช่
อันนี้เอสเต้
อันนี้
ฉีดตัวไหมตัวได้หอมหอม
ไม่เป็นไรค่ะ เราต้องรู้กินก่อน
อ๋อโอเคอ่ะ
ถ้าไม่รู้กินเลยเหมือนกับก้อนหิน อันนี้คือก้อนหินอะไรทำไมมันติดนิ้วหนูถ้าก้อนหินจะติดนิ้วหนูได้ไงโอ๊ยถูกแก้วโอ๊ยเจ็บ มันก็มันเจ็บอ่ะ โอ๊ยมันเจ็บแล้วอะไรจะออก
อ่ะลองอันนี้สิเป็นยังไง
อ้าว
อันนี้ค่ะ อันนี้คือ เอสเต้
โหกลิ่นหอม
อ๋อชอบกินนี้ใช่ไหมคะ อ่ะตก อ่ะดมอธิบายที่เป็นยังไงต่อ
หอม มากนะคะเอา ป๊าป๊าหยิบมาตั้งแต่เมื่อไหร่นี้
อันนี้กินยังไงเปลี่ยนอันละไม่อธิบายแล้วใช่ไหมคะเปลี่ยนอันนะคะ
ก็เลยเอาหนูเคยงงว่าป๊าหยิบมาตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋ออ่ะก็เพื่อนๆดูอยู่ค่ะ
โอเค อันนี้ค
อันนี้ยังไงคะอ่ะ
ือยี่ห้ออะไรคะ
ยี่ห้ออะไร เอสเซ่เอสเซ่อ่ะ เอสเซ่มิยากิ
เตมิยากิค่ะยี่ห้อเตมิยากิจริงๆมันต้องสีเหลืองเต็มขวดแต่นี่
อ๋อ
มาใช้หมดโอ้ยหมดทำไมเนี่ยไม่ใช่รีวิวของหมดนะ นี่หนู ก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่อะค่ะมันกับหนูดมขวดอะค่ะ
อ๋อต้องเอากลิ่นออกมาใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวฉีดให้ดมค่ะ
เพราะมันไม่เต็มไงคะ
ค่ะค่ะ
มันเตี้ยๆก็ไม่ได้ เตี้ยเคยได้กินนึกไม่ขึ้น เตี้ยเคยได้กินนึกไม่ขึ้น
อ่ะ
ว้าวกินเหมือนกับ อะไรละจัง กินเหมือนกับ ดอกมะลิ อันนี้เราชอบกินเหมือนกับดอกมะลิ
อ๋อ อ๋อชอบอันนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ
มีข้างอ้าว
อ๋อกินเหมือนดอกมะลิ
ทำไมป๊าป๊าจับข้างที่มีแผล
ไม่เป็นไรมา พอยังอีกอันหนึ่งแล้วกันสุดท้ายละ
อ๋อเกือบจับ
จะบ๊ายบายเพื่อนๆคลินิกแฮปปี้
ตรงนี้ ไม่
อ่ะ
อันนั้นคือครีม
ใช่นี่อ่านออกค่ะ
คลินิกแฮปปี้ค่ะ คลินิกแฮปปี้ มันเป็นภาษาอังกฤษสวยมากดูนี่รู้สึกแล้วว่านี่ เห็นไหมรู้สึกแล้วได้ยินเสียงแล้ว นี่ได้ยินเสียง ถ้าใครซื้อมาก็อย่าลืมทดลองกันที่บ้าน ถ้า ใครคือคนขาย ลืมคอมเมนต์ว่า ตัวเองชอบคลินิกไหมและตัวเองดีใจไหมแล้วก็อย่า ลืมบอกว่าอยู่ในร้านไหนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในวิดีโอนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์แบบที่บอกด้วยค่ะ ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ใส่
ต้องฉีดให้ดมใช่ไหมคะ
ฟ้าระวังแผลตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ อ่ะ
เดี๋ยว
ประมาณไหนคะ
กินคล้ายๆกันอันนี้ฉุนกว่านิดนึง
อ๋อชุดหวานเลยค่ะ
อันนี้กินฉุนเลยกินฉุนกับเบตาดีนเลย
อ๋อ อ๋อกินเหมือนแอลกอฮอล์ใช่ไหมแอมเบตาดีนอ๋อ
ใช่
อันนี้คำ
แอนเบตาดีนคืออะไรครับป๊าป๊า
นี่เบตาดีน
อะไรอ่านว่าเป็นแอนเบตาดีน
กินเหมือนอันนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ป๊าป๊าแอนเบตาดีนคืออะไรอันนี้คืออะไรคะ
อ๋อ เบตาดีนไงใส่แผลไง
ป๊าป๊าคะตรงเนี้ยตรงมุมนี้
มันเปื้อนน้ำยา
เดี๋ยวหนูขอเอาออกแล้วก็มาดมก่อน
จะมาดมทำไม
เอาไป
อ้าวดมเบตาดีนโอเค อันนี้แถมนะคะดมเบตาดีนก่อน
<laughs>
ลาเพื่อนๆนะคะอ่ะ
แถม ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ประมาณ
กินเหม็นกว่า
เหม็นกว่าใช่ไหมคะ
ล้างดมสิคะ กินรู้สึกเหมือนกับเลือด
อืม อ๋อกลิ่นคาวใช่ไหม
หนู เคยเป็นตรงนี้แบบเจ็บเลือดไหล ก็ใส่เยอะใส่ปืน มาฮ่า
อ่าเสร็จแล้ว
โอ้ยเจ็บแท้ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ
โอ้
Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายอย่าลืม Subscribe